مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فيها مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء.
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
صدق الله العظيم.
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงแรมนูโวซิตี้ มูลนิธิดำรงผล น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทรีเบลน
مدينتي شارقة مشرقة.
ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณีเสมออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแก่ทุกท่าน ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์นี้เรามาอยู่ในสถานที่ที่เป็นของมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติมาเลเซียครับซึ่งอยู่ในประเทศ มาเลเซียกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกับว่าที่ ดร.นะครับนวาสเพชรทองคำซึ่งท่านเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลจัดคอร์สภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชนมุสลิมนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณ นวาสเพชรทองคำได้เลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์นวาสครับอยากจะทราบว่าในการจัดคอร์สภาษาอังกฤษที่ มหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติมาเลเซียนั้นนะครับไม่ทราบว่ามีแรงจูงใจอย่างไรครับ
แรงจูงใจนั้นเกิดจากทางทีมงานผู้จัดนะครับ ทั้งโรงเรียนสันติวิทยาแล้วก็
ครับ
สถาบันเตรียมนักศึกษามหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติมาเลเซียนะครับ หรือ Center for Foundation Studies นะครับ
ครับ
ทั้งสององค์กรเนี่ยนะครับ เราได้คิดกันว่านักเรียนไทยนั้นมีความสามารถครับ
ครับ
แต่ว่าไม่มีเวทีในการที่จะใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ
อย่าง กับบุคลากรหรือว่ากับ บุคคลต่างชาติ หรือว่าในนานาชาตินั่นเองครับ
ครับ ครับครับ
ดังนั้น ในการตอบโจทย์อันนี้เราจึงได้จัดค่าย ภาษาอังกฤษชื่อว่า
ครับ
IIUM English Enrichment Camp นะครับ หรือว่า
ครับ
IEEC 2015 ขึ้นมาครับ
ครับเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้ใช้แล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษ
ได้ครับ ถ้าเกิดจะพูดให้ชัดก็คือในวัตถุประสงค์ของเรานะครับ
ครับ
ให้ฝึก เรียนแล้วก็ใช้ครับ ภาษาอังกฤษครับผมใช่
ครับทั้งสองอย่าง ครับ
ฝึกนี่ก็คือฝึกกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับ
ครับ
เรียนก็เรียนกับอาจารย์ในห้องเรียนแต่ใช้นี่มันยากนะครับ
ครับ
ก็เราก็เลยได้มาจัดที่นี่ เพราะว่าที่นี่มีนักศึกษาต่างชาติเยอะนะครับ
ครับ
ในห้องของใน หอพักของนักเรียนนั้นจะมีนักเรียนอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าข้างบนของเขาเป็น
ครับ
นักเรียนต่างชาติ หรือว่านักเรียนมาเลเซีย
ครับ
ซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างแน่นอนครับผม
ครับซึ่งจะทำให้เด็กมีประสบการณ์ตรงในการได้ใช้ภาษาอังกฤษแล้วเมื่อเขาได้ใช้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความมั่นใจในการที่จะนำไปใช้ในโอกาสต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผม หนึ่งในเป้าหมายของเราคือว่า เราอยากให้เขามีความกล้ามากขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ยากจนเกินไปนะครับ
ครับ
ขอให้ได้ใช้ อาจจะไม่เก่งปุ๊บปั๊บในเวลาเพียงแค่2 อาทิตย์ที่เราจัดแต่ว่าขอให้มีทัศนคติที่เป็นบวกกับการใช้ภาษา
ครับ ครับ
เท่านั้นก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์สำเร็จแล้วครับผม
ก็ทำได้แล้ว ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
สำเร็จแล้วครับ
คำถามต่อไปนะครับก็คือแล้วทำไมถึงมาจัดที่มหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติที่มาเลเซีย
วัตถุประสงค์แล้วก็สาเหตุที่มาจัดที่นี่ก็คือว่าทางที่นี่พร้อมในหลาย ๆ ด้านนะครับแล้วก็มีความเต็มใจที่จะช่วยเหลือ
ครับ ครับ ครับ
นักเรียนไทยของเรา อย่างเช่น บรรยากาศจะเป็นแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างห้องนี้ห้องละหมาดแล้วก็ห้องเรียนนะครับ
ครับ
ส่วนห้องนอนกลางวันจะเป็นเราไม่ได้อยู่นะครับเป็นห้องพัดลม
ครับ
แต่ว่า อากาศที่นี่กลางคืนก็
ถ้าในช่วงกลางคืนจะสบาย
อัลฮัมดุลิลลาห์สบายอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นเราเห็นแล้วว่าเรื่องการบริการด้านอื่นก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ อาหารก็จะเป็น ของสดใหม่ตลอดเวลาแล้วก็อะไรเพียบพร้อมหลาย
แล้วก็อาหารฮาลาลที่มั่นใจได้
ๆ อย่างครับผม นอกจากนั้นบุคลากรก็พร้อมนะครับอาจารย์ที่มาสอนเป็นอาจารย์ของสถาบันการสอนภาษาของมหาวิทยาลัยเขาจัดมาอีกทีนึง
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเรื่องของคุณภาพ qualification ต่างๆก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวางใจได้เลย เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วเราก็เลยตกลงเลือกที่นี่ครับผมอินชาอัลลอฮ์
ครับ ก็อยากจะเสริมนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นได้ไหมครับว่า ในที่แห่งนี้นะครับในมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติ มาเลเซียแห่งนี้นะครับก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยนะครับมันจะอบอวลด้วยคำว่าอิสลามนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเราก็จะมีมัสยิดนะครับที่เป็นศูนย์กลางของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็พวกบรรดานักศึกษาเนี่ยนะครับก็จะเป็นมุสลิมทั้งหมด
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า เป็นมุสลิมใช่ครับ
นะครับงั้นบรรยากาศที่เด็กจะได้รับเนี่ยนะครับก็จะเป็น
ก็เป็น
บรรยากาศของอิสลามอย่าง 100% นะครับแล้วก็ในอีกประเด็นหนึ่งที่คุณพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงก็คืออยู่ในมือของผู้ที่ดูแลได้อย่างดี
แบบอิสลามใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมเรียนหรือบรรยากาศเนี่ยนะครับก็จะไม่มีสิ่งมอมเมาที่เป็นไปในทางที่ไม่ดี
อืมใช่ครับนั่นก็เป็นใช่ครับแล้วก็ที่ผมจะเสริมจากที่คุณมูซาได้พูดมาก็คือว่า
ครับ
ระบบความปลอดภัยที่นี่ก็มีหลายชั้นนะครับทั้งประตูใหญ่ของมหาวิทยาลัยแล้วก็ประตูที่หน้าหอพักมียามหรือว่ามี
ครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมที่เราได้ไปจัดกับทางมหาวิทยาลัยบางทีเขามีกิจกรรมเช่นอย่างเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ Hero Conference ในเป็น Islamic Conference นะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของ Foreign Nation of the People of Shiite
อ่าครับ
เขาว่าเป็น Conference ฝึกพูด เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะครับ
ครับ
ในการพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นนักดาวะในภาษาอังกฤษนะครับเด็กๆก็ได้ฟังอะไรที่แปลกใหม่แต่ว่าเป็นการฟังเรื่องศาสนาผ่านภาษาอังกฤษก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีครับผม
ครับ ครับในคอร์สนี้นะครับมี เด็กนักเรียนอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
จำนวนนักเรียนทั้งหมดมี 41 คนครับ
ครับ
แต่ว่าเรามีครูที่มาจากโรงเรียนสันติวิทยาเนี่ยนะครับ2ท่านอยู่ด้วยตลอดเวลาครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีครูที่มาสอน จากสถาบัน ของ ทางมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติมาเลเซียนะครับสถาบันภาษาเนี่ยนะครับอีก3ท่าน
ครับ
แล้วก็จะมีครูพี่เลี้ยงอีก5ท่านครับผม
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็ รวมๆแล้วสตาฟประมาณ12ท่านได้ครับยังมีที่ผมไม่ได้กล่าวถึงอีกด้วยครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ ครับ
อยากให้เขาได้เรียนแล้วก็ได้เข้ากิจกรรมในชั้นเรียนอย่างสนุกสนาน แล้วก็ตอนบ่ายก็จะเป็นเรียนพร้อมกันทั้งหมดครับ
ครับ
จะเป็นในห้องใหญ่ ห้องกลางตรงด้านนี้นะครับหรือว่าเป็นในเราได้มีกิจกรรมตอนบ่ายที่ในแคมปัสของมหาวิทยาลัย ได้ interview หรือว่าสอบถามนักศึกษา
ครับ
ของที่นี่นะครับเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเด็กๆก็ชอบครับผม
ครับ จะให้เด็กได้มีประสบการณ์ตรงในการใช้ภาษา
ใช่ครับเราเน้นประสบการณ์ได้ใช้ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าอาจารย์นาวาสกับคณะเนี่ยมีแรงจูงใจอย่างไรในการที่จะจัดคอร์สภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติมาเลเซียณที่แห่งนี้นะครับ อาจารย์นวัสจะอยู่กับเราอีกในสัปดาห์หน้านะครับ และหลังจากนี้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
โห อร่อยจัง ฝีมือระดับฉลากทองเชียวนะ โห ต้องระดับฉลากทองเลยเหรอ แน่นอน ถึงได้อร่อยไง
หอม สมชื่อตราฉลากทอง
ดูน่ากินจัง
สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้ <laughs>
อืม
เปรี้ยว สมชื่อตราฉลากทอง
ไข่เจียววาไรตี้น่ากินสุดๆด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหาร และโภชนาการตามหลักการอิสลามนะคะ และเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลและท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดานะคะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะวันนี้จะเรียนถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของน้ำผึ้งเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทราบว่าในวิทยาการทางการแพทย์หรือว่าทางด้านคอสเมติกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยก็นำน้ำผึ้งมาใช้ประโยชน์กันพอสมควรนะคะวันนี้สมัยท่านนบีศาสดาศาสนทูตเรานะคะท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านก็ดื่มน้ำผึ้ง ในกรณีน้ำผึ้งที่ท่านดื่มเนี่ยท่านดื่มเพื่อที่จะล้างลำไส้ล้างกระเพาะด้วยเหตุผลตรงนี้ค่ะคุณหมอมองอย่างไรคะ
ค่ะ คือท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ท่านใช้น้ำผึ้งเนี่ยท่านบอกเลยว่าใช้น้ำผึ้งเนี่ยเป็นยาระบาย เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยนะคะมันจะมีคุณประโยชน์3อย่างด้วยกันนะคะ คือมันเป็นยาซึ่งเป็นธรรมชาติบำบัด นะคะ และอีกอย่างหนึ่งท่านก็บอกว่าน้ำผึ้งเนี่ย เป็นยาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นยาของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งใช้รักษาทางด้านของจิตและวิญญาณ และอีกประการหนึ่งก็คือว่า มันจะเป็นได้ทั้งสองอย่างเลย ก็คือเป็นยาซึ่งเป็นธรรมชาติบำบัด แล้วก็เป็นยาที่รักษาทางจิตและวิญญาณ และท่านศาสดายังพูดต่อไปว่าการรักษาโรคนั้นนะคะ ท่านบอกว่าให้ใช้น้ำผึ้งกับการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งถ้าใครได้ทำเป็นประจำเนี่ยจะสามารถบำบัดโรคได้ทุกโรค และท่านก็ยังพูดว่า ถ้าใครได้ดื่มน้ำผึ้งนะคะเอาละเดือนหนึ่งเนี่ยดื่มสัก3 ครั้งในตอนเช้า
ค่ะ
สัก3 เช้าเนี่ยนะคะท่านบอกว่า เขาเนี่ยจะไม่ประสบกับทุกข์ใหญ่ๆ ในโลกดุนยาใบนี้ อันนี้เป็นท่านพูดไปเลย
ค่ะ
นะคะแล้วท่านเองท่านก็ใช้น้ำผึ้งดื่มเป็นประจำท่านจะบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยค่ะมันก็จะมีคุณประโยชน์หลายอย่างด้วยกันนะคะนอกจากเป็นยาถ่ายที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้นะคะ น้ำผึ้งเองเนี่ยถ้าเรามาดูคุณสมบัติทางการแพทย์เนี่ย ก็จะพบว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันมีโมเลกุลใหญ่กว่าน้ำตาล
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าน้ำผึ้งมันก็มีรสหวานเหมือนน้ำตาลใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยโมเลกุลมันใหญ่กว่าน้ำตาล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อโมเลกุลของมันใหญ่กว่าน้ำตาลเนี่ย เวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะถูกย่อยช้ากว่าน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลเนี่ยถูกย่อยแป๊บเดียวมันก็ เข้าไปในร่างกายแล้วแต่ว่า
มันแตกต่างกันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่โมเลกุลของน้ำผึ้งเนี่ย ว่ามันจะแตกตัวมันก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะดีกับ คนที่เป็นเบาหวาน
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย ถ้าเขากินน้ำผึ้งเนี่ยหรือเขานำน้ำผึ้งมาใช้ปรุงอาหาร
ค่ะ
ตับอ่อนของเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ทำงานหนักคือมันการผลิตอินซูลินเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเขาก็จะไม่ต้องทำตับอ่อนก็ไม่ต้องทำงานหนัก
ค่ะ ทีนี้ว่าถ้าสมมติว่า อยากจะรับประทานทุกวันเนี่ยจะมีผลต่อ ทางด้านร่างกายไหมคะหมายความว่าจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือว่า จะเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือถ้าเรารับประทานได้ทุกวันนะคะเราก็ใช้ปริมาณน้อยหน่อยอาจจะสัก1 ช้อนโต๊ะเอามาละลายน้ำแล้วก็ดื่มถ้าเราต้องการความสดชื่นอาจจะเติมคือพอมันละลายดีแล้วเนี่ยเราก็มาเติมน้ำแข็งให้มันสดชื่นดื่มทุกวันเลยอะค่ะเราจะมีความรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ความหอมหวานของมันเนี่ยเราจะได้กลิ่นของน้ำผึ้งซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะคือมันจะมีไอ้กลิ่นของดอกไม้หรืออะไรที่น้ำผึ้งมันไปดูดมาจากน้ำหวานของต้นไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องของน้ำตาลสูงๆมากเนี่ยดื่มได้ทุกวันก็จะดีแล้วก็ไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าน้ำผึ้งที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมีหลายๆผลิตภัณฑ์
ค่ะ
หลายๆค่ายที่นำมาขายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเลือกบางค่ายที่เขาผสมน้ำตาลเข้าไปด้วยหรือว่าคุณภาพที่มันไม่ได้เนี่ยก็อาจจะได้ของแถมคุณหมอจะกรุณาแนะนำ
ค่ะ
อย่างไรคะ
คือการเลือกน้ำผึ้งเนี่ยค่ะเราต้องดูว่าเขามีเขาเรียกอะไรแบรนด์เนมนะคะ
ค่ะยี่ห้อ
ว่ายี่ห้อว่ามาจากที่ไหนเพราะนั้นถ้าเราเชื่อถือในคุณภาพของยี่ห้ออันนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมั่นใจอะค่ะว่าตรงนี้เป็นน้ำผึ้งแท้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราควรจะดูสีของน้ำผึ้งด้วยถ้าเป็นสีน้ำผึ้งที่ใสขาวสะอาดนะคะบริสุทธิ์เนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าเป็นน้ำผึ้งแท้ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเราซื้อมาคุณหมอคะยิ่งเก็บไว้นานเนี่ย ถ้าข้างขวดก็บอกว่าหมดอายุบางท่านก็บอกว่า ยิ่งเก่ายิ่งดีแต่ไม่แน่ใจว่าจะเหมาะสมหรือเปล่าแต่ข้างขวดจะบอกว่าหมดอายุอะค่ะ
ถ้าหมดอายุเนี่ยเราก็ไม่ควรทานนะคะเพราะว่าการตกตะกอนของมันเนี่ยอาจจะต้องมี พวกผลิตอะไรที่มันปนเปื้อนอยู่ในนั้นมันจะตกตะกอนลงมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกได้ก็ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ว่ามันสดแล้วก็ใหม่ดีกว่า
อยู่ในอายุที่เขากำหนด
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ทางที่ดีค่ะท่านผู้ชมเลือกจากที่มียี่ห้ออย่างที่คุณหมอบอกแล้วก็ซื้ออย่างที่มีที่มาที่ไปเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดอย่างน้อยเราได้น้ำผึ้งบริสุทธิ์แล้วก็ส่งผล เมื่อเราปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกแล้วก็ปฏิบัติตามแบบของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะสำหรับต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราเข้าไปสู่ช่วงของครัวฮาลาลกันค่ะ
กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้าที่รัก
เปลี่ยนสิ่งที่ไม่คาดคิดให้เป็นจริงได้ด้วยความอร่อยระดับฉลากทอง เผ็ดสมชื่อตราฉลากทอง
ล้วนรอยยิ้ม ล้วนความหอมอร่อย จากหนึ่งเดียวขวดนี้ซีอิ๊วขาวเจสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
หอมกุ้งอบวุ้นเส้น อร่อยง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมค่ะพูดถึงย่านบางลำพูนะคะจะมีร้านอาหารมุสลิมอยู่หลายร้านเหมือนกันนะคะแล้วก็มีมัสยิดอยู่ด้วยอย่างเช่นมัสยิดจักรพงศ์นะคะแต่วันนี้นะคะช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ซอยสามเสน2ซึ่งตรงนี้จะมีโรงแรมของมุสลิมอยู่นะคะคือโรงแรมนูโวซิตี้ค่ะในโรงแรมก็จะมีห้องอาหารนะคะชื่อห้องอาหารซาร่าเดี๋ยวมีรายการอาหารพิเศษให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเดี๋ยวตามอาริยาไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้อาริยามาอยู่ที่หน้าครัวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้เนี่ยห้องอาหารซาร่าซึ่งอยู่ในโรงแรมนูโวซิตี้เนี่ยทำอาหารอะไรที่เป็นรายการอาหารพิเศษอีกหนึ่งรายการตอนนี้เรามาพบกับท่านรองประธานกรรมการบริหารของโรงแรมนะคะคุณเกษมใจจงรักภักดีค่ะ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะคะส่วนแม่ครัวนะคะซึ่งทราบมาว่าได้รับรางวัลมากมายหลายรางวัลเลยนะคะอย่างเช่นพวกผัดไทยแล้วก็รายการอาหารอื่นๆอีกนะคะคุณสวนีแย้มฉิมค่ะ นะคะตอนนี้วันนี้เป็นรายการอาหารอะไรคะ
ครับวันนี้ที่เราจะทำก็คือสปาเกตตีซอสพะแนงปลาแซลมอนครับ
นะคะท่านผู้ชมค่ะทีนี้ที่มาที่ไปของค่ะ
ที่มาที่ไปก็ก่อนที่เราจะทำเนี่ยอยากจะเล่าอะไรให้นิดหน่อยเป็นเกร็ดให้เข้าใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือคำว่าสปาเกตตีนี่เป็นภาษาอิตาเลียน
ค่ะ
ประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เคยมีชาวอิตาเลียนท่านหนึ่งคือ
อืม
มาโคโปโลเนี่ย
ค่ะ
เคยเดินทางท่องเที่ยว
มีชื่อเสียงมากค่ะ
รอบโลก ท่านก็ไปถึงเมืองจีน ท่านก็เห็นว่าคนจีนเนี่ยทานแต่ ก๋วยเตี๋ยว
เส้นเส้น
เส้นเส้นนี่เยอะมาก
ค่ะ
หลายอย่างหลายแบบ
ค่ะ
ท่านก็ได้ความคิดว่าเราน่าจะนำอาหารที่เป็นเส้นเนี่ย มาปรับปรุงแต่ง ให้ชาวอิตาเลียนได้รู้จัก
ค่ะ
เมื่อท่านได้กลับไปแล้วท่านก็เลยทำอาหารเส้นขึ้นมาถ้าเราจะทำอาหารอิตาเลียนแท้ๆเนี่ยมันก็เลี่ยนเกินไป
ค่ะ
แต่นี่เราก็ทำเป็นแบบมีพะแนงมีแกงคั่วอะไรต่างๆมีไทยๆมากขึ้น
มีความเป็นไทยๆของเราเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สิ่งแรกใหญ่ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวปลาแซลมอน และก็ตัวเส้นเราก็ใช้เส้นสปาเกตตี้
ค่ะ
นอกนั้นเราก็จะมีพวกวิปปิ้งครีม พะแนง
ค่ะ
มีเนย มีพริกไทยมีเกลือ มีใบมะกรูดซึ่งทอดแล้วนะ
ค่ะ
ใบชาม
เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
เราเริ่มทำเลยครับ
อันดับแรกคือ เอาฟืนนิดหน่อย
โอเค
เดี๋ยวเติม
อันนี้ก็เป็นน้ำมันเนย
อันนี้น่าจะใช้ไฟปานกลางนะคะเชฟ
ปั่น
ก่อนที่จะทอดนะคะเติมซอสเปรี้ยวไปนิดนึง
ใบชามนะฮะ
ค่ะ
นี่เรียกว่ามาหมักสองอย่างรวมกันนะ
ค่ะ หมักแล้วก็ทอดเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็จะทำเครื่องเอาเส้น
เส้นสปาเกตตี้เลยนะ
อันนี้สปาเกตตี้เนี่ยเราลวกก่อน
ประมาณสัก7 นาที ระหว่างนี้ปลาเองก็ค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะฮะ
นิดหน่อยนะคะ
น้ำมันนี้
น้ำมันเนย
ใส่เข้าไป
พอเสร็จแล้วก็มาดูปลาอีก เกษมค่าชามนี้ทานกี่คนคะ
ถ้าคนกินเก่งๆก็คนเดียวก็พอ
คนเดียวนะคะ เอาเป็นมื้อหลักเลยค่ะ
นี่เราก็เสร็จแล้วก็ตั้ง
นี่ นะนะคะแม่ครัวเราก็วางไปตรงนี้แล้วนะคะ
ปลาไว้เรียบร้อยเลย สุกินี่นะฮะนี่เรียกสุกินี่
การทำอาหารนี้เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากศิลปะแล้วเนี่ยจะต้องมีเทคนิค นะคะตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของทำซอส น้ำมันเนยกับน้ำมันพืชรวมกัน
เครื่องแกงพะแนง เกลือนิดนึง มีพริกไทย
ค่ะค่ะ
มีซอสหอยนางรม วิปปิ้งครีม
ค่ะ สีเขาจะไม่ดุนะคะเนี่ยเกรงใจความเป็นไทยนะเนี่ยอุตส่าห์เอามาผสมผสานแล้วก็ต้องเอาใจอิตาเลียนครึ่งหนึ่งและกันไทยครึ่งหนึ่งท่านผู้ชม
อืม ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แทนที่จะเป็นกะทินะคะใส่วิปปิ้ง
อืม
น่ารับประทานแบบนี้ค่ะสปาเกตตี้
ซอสพะแนงปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมทานได้เลยค่ะ ในส่วนของอาหารนะคะท่านผู้ชมนอกเหนือจากรายการอาหารในวันนี้แล้วเนี่ย บริการที่ทางห้องอาหารซาร่าที่อยู่ในโรงแรม
ครับ
นูโวซิตี้มีเนี่ยมีอะไรอีกคะ
ห้องอาหารซาร่าเนี่ยคือ คุณสวนีเป็นเชฟใหญ่ของเราที่นี่
เก่าแก่
เธอจะดูแลเรื่องในครัวทั้งหมด
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอาหารที่ออกมาเนี่ยก็จะต้องผ่านฝีมือของคุณเชฟ
คนนี้เลย
ตลอดอย่างดี
เชฟของเราเลยนะคะ
เราก็จะมีบริการอาหารตอนเช้า
ค่ะ
ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง10 โมงเช้า
เป็นบุฟเฟ่หรือว่าอาหารสั่ง
เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีทั้งซุปสลัดผลไม้มีเครื่องดื่ม
ค่ะ
มีไข่ชนิดต่างๆทั่วๆไปหมดเพราะฉะนั้นคุณสามารถจะ
ก็คือห้องอาหารฮาลาลนะคะท่านผู้ชม
เลือกทานอะไรก็ได้
ค่ะ
ให้จนอิ่มเลยทีเดียว320 บาทว่าผ่านมาแถวนี้ก็เชิญ
นะคะ
นะฮะ
ก็มีห้องละหมาดนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีสปาในส่วนข้างชั้นบน
มีห้องละหมาดด้วยครับ ชั้นบนครับ
ไว้บริการด้วยนะคะสำหรับแขกข้างนอกที่ไม่ได้มาพักก็ใช้บริการได้ด้วย
แขกข้างนอกด้วยครับ ครับ
นะคะ
และโรงแรมเราเนื่องจากเป็นโรงแรมมุสลิมเราก็พยายามทำทุกอย่างให้เป็นอาหารมุสลิมฮาลาลโดยสมบูรณ์แบบ
ทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์แรกก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้กับห้องอาหารซาร่าด้วยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นะคะ อีกชุดหนึ่งค่ะทางคุณเกษมค่ะอันนี้เป็นน้ำมันสุขภาพเอมเมอรัลนิวทริเบลนะคะไว้ทางครัวได้ทำอาหารอีกชุดหนึ่งค่ะ
ครับ เป็นบารอนนะฮะ ได้ครับได้ครับ
ค่ะสำหรับต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนนะคะ
ครับ เช่นกันครับเช่นกันครับ
แล้วก็ประทานสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เพิ่มพูนริสกีให้ท่านรองประธานแล้วก็รวมทั้งแม่ครัวด้วย
ได้ครับ ครับแล้วก็ ขอให้ฝ่ายรายการเองก็มีความเจริญก้าวหน้าเช่นกันครับ
อามีนอามีนค่ะนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ สปาเกตตี้ซอสพะแนงปลาแซลมอนใช้เส้นอะไรกเส้นเล็กขอเส้นสปาเกตตี้ ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง 1 ชุดค่ะ
เราต้องการที่จะสร้างบุคลากรในอนาคตนะครับ
ครับ
ที่มีความรู้
ครับ
ในดุนยาและก็ศาสนาด้วยกัน
ครับ
มันต้องไปด้วยกันนะครับเราคงไม่สามารถจะสร้างด้านใดด้านหนึ่งได้ครับ
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า ทุกชีวิตมาจากน้ำถ้าเรามาพิจารณาตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่า คำว่าน้ำนั้นเนี่ยนะคะ ก็มีการถกเถียงกันมากว่าน้ำเนี่ยมันเป็นอาหารหรือเปล่าเพราะว่าน้ำนั้นมีสารอาหาร